สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมบอยนะครับเฮียบอยนะพี่นะมาแล้วนะครับมาแบ่งปันพระเครื่องดีๆนะฮะให้พี่ๆได้บูชากันนะครับ พระเครื่องของเรานะครับรับประกันพระแท้ให้ทุกองค์นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะพี่นะโทรเข้ามาสั่งจองกันได้เลยนะครับผ่านเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ หก สี่นะครับ เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับพระเครื่องที่นำมาแบ่งปันกันนะครับจะเป็นเหรียญชุดนี้นะพี่นะเหรียญที่น่าสะสมอีกหนึ่งชุดนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะฮะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่นะเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นมณฑล ทหารบกที่เจ็ดนะครับค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างถวายนะพี่นะ ตัวเหรียญนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำสวยๆเลยนะครับนะรมดำเดิมๆแห้งๆนะพี่นะปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เดี๋ยวนี้เราไปดูจุดที่น่าสนใจของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จุดที่น่าสนใจเลยนะครับนี่ฮะหน้าตานะพี่นะติดชัดคมนะครับหน้าสวยมากนะครับ อ่าบล็อกที่แกะออกมานี่ผมบอกได้เลยว่าแกะได้เหมือนองค์จริงมากๆนะครับ นี่ครับห่วงเหรียญนะครับจะเป็นคล้ายๆอ่ากงจักรนะครับนะ หน้าตาติดคมชัดนะครับเส้นหน้าผากติดคมแบบนี้เลยนะครับ จมูกโด่งสวยนะพี่นะ ผ้าสังกตินะครับผ้าห่มผ้าจีวรนะพี่นะก็จะคมสวยผิวไหวแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับจะเป็นเส้นเล็กนะพี่นะแต่ว่าคมชัดนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูภาพโดยรวมก่อนนะพี่นะเดี๋ยวจะค่อยๆลงกล้องให้ดูกันนะครับ อ่านี่ครับปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ ภาพรวมสวยๆแบบนี้ก่อนนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาจับกล้องลงจุดกันนะครับ ตัวหนังสือด้านหลังนะพี่นะตัวยันนะครับก็จะคมสวยนะพี่นะ ไม่ล้มไม่เบลอครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดนะครับนะที่ต้องจดจำกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมพยายามจะซูมให้ดูนะพี่นะ นี่นะครับเห็นไหมครับ เม็ดตานะพี่นะติดลึกชัดคมมากๆนะครับแล้วก็คือพอพออ่าลงกล้องไปนี่เคยเห็นชัดเลยนะครับว่าเม็ดตาต้องคมแบบนี้นะครับ นี่ครับเส้นที่ต้องจดจำด้านหลังนะพี่นะก็จะเป็นเส้นขีดบริเวณนี้นะครับ เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ บริเวณยันด้านบนนะพี่นะ จะมีเส้นขีดแบบนี้นะครับในทุกองค์เลยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นซ้อนบริเวณนี้นะพี่นะเห็นไหมครับใต้ห่วงนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูเลยนะพี่นะมีทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับเส้นซ้อนบริเวณใต้ห่วงนะครับ มีทุกองค์แบบนี้เลยนะครับ วันนี้เราผมคัดมาแบ่งปันพี่ๆนะครับมีเพียงแปดองค์เท่านั้นนะครับ สนใจต้องรีบโทรเข้ามาเลยนะพี่นะสั่งจองกันไว้ก่อนได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเส้นซ้อนด้านบนขอบเหรียญนะพี่นะ นี่นะครับเส้นขีดคมๆนะครับ ทองแดงรมดำเดิมๆนะครับ เดี๋ยวชมกันหลายๆเหรียญนะพี่นะจะได้ดูกันนะครับว่าผมคัดมาให้แบบนี้นะครับสวยทุกองค์เลยนะครับ นะครับเส้นขีดนะเส้นซ้อนนะครับนะเห็นชัดทุกองค์นะครับ เราคัดแต่รมดำเดิมๆมาให้เท่านั้นเลยนะพี่นะ ต้องสวยคมแบบนี้นะครับ นี่นะครับรมดำเดิมๆสวยแบบนี้ทุกองค์เลยนะครับ นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบพิเศษกันเลยนะพี่นะ แปดองค์เท่านั้นนะครับ และพิเศษสำหรับพี่ๆที่ได้รับชมคลิปนี้นะพี่นะเช่าบูชาวันนี้นะครับหนึ่งองค์นะพี่นะหกร้อยบาทนะครับสององค์ หนึ่งพัน บาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ มีบริการจัดส่งฟรีนะครับพร้อมเก็บเงินปลายทางด้วยนะพี่นะ ฝากติดตามพี่ๆนะครับฝากพี่ๆติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจนะครับรีบโทรเข้ามาสั่งจองกันได้เลยนะพี่นะศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับผมสวัสดีครับ